วันนี้ก็พาทุกคนมาเที่ยวภูทับเบิกกันนะคะ บรรยากาศดีแล้วก็วิวสวยงามมากๆเลยค่ะ คลิปนี้เราก็จะ ขับรถเลาะบนภูทับเบิกก่อนนะคะ เดี๋ยวเอาไว้คลิปหน้าพี่อ้อก็จะ ทำเป็นคลิปที่ชมวิวบนภูทับเบิก เพราะว่าความที่บนภูทับเบิกเนี่ยก็จะมีบรรยากาศที่สวยงามอยู่หลายๆแห่งนะคะ หรือว่าเกือบทุกแห่งเลยก็ว่าได้นะ ก็เลยอยากจะเก็บภาพความทรงจำ ที่เราบันทึกเป็นคลิปเอาไว้ให้ท่านผู้ชมได้ชมกันนะคะ ถ้าเผื่อทำเป็นคลิปเดียวก็เป็นที่น่าเสียดายว่า เราก็อาจจะไม่สามารถที่จะ เอาความสวยงามทั้งหมดมาไว้ในคลิปเดียวกันได้นะคะ เพราะว่ามันจะยาวเกินไป ก็เลยจะแบ่งเป็นสองคลิปนะ คลิปนี้ก็จะเป็นการขับรถเลาะๆบนถนนบนภูทับเบิกไปก่อนนะคะ ซึ่งก็จะเป็นถนนที่ เลียบไปตามไหล่เขานะคะ ภูทับเบิกเป็นยอดเขาที่สูงที่สุดในจังหวัดเพชรบูรณ์ มีความสูงจากระดับน้ำทะเลประมาณ หนึ่งพันเจ็ดร้อยหกสิบแปด เมตร อยู่ที่ตำบลวังบาน อำเภอหล่มเก่า จังหวัดเพชรบูรณ์นะคะ ภูทับเบิก เป็นที่ตั้งของหมู่บ้านชาวไทยภูเขาเผ่าม้ง ส่วนใหญ่ประกอบอาชีพทำการเกษตรแบบขั้นบันไดตามเชิงเขา ถ้าเป็นฤดูฝน ก็จะมีการปลูกกะหล่ำปี เยอะมากนะคะ คือมองไปทางไหนก็จะมีแต่ไร่กะหล่ำปีนะคะ แต่ตอนที่เรามาเนี่ยก็เป็นช่วงปลายฝนแล้ว ก็จะเห็นว่ามีไร่กะหล่ำปีอยู่บ้างปะปลายนะ ก็คงจะวายไปแล้วแหละเนาะ ส่วนฤดูหนาวก็จะมีดอกนางพญาเสือโคร่งบานเต็มภูทับเบิกเลยค่ะ ก็จะดูบรรยากาศสวยงามไปอีกแบบหนึ่ง ก็เอาไว้เวลาหน้าหนาวเนี่ยพี่อ้อก็จะมาถ่ายคลิปให้ทุกคนได้ชมกันอีกครั้งหนึ่งนะคะ ตรงนี้เป็นไร่สตรอเบอรี่นะคะ นอกจากจะปลูกกะหล่ำปีแล้ว ก็ยังมีไร่สตรอเบอรี่ แล้วก็มี บัวหิมะด้วยนะคะ ที่เขาปลูกกันนะ ที่นี่ก็มีการปลูกพืชหลายอย่างค่ะ แต่ที่เด่นๆก็คือกะหล่ำปลีนะคะ เราก็ขับรถเลาะไปเรื่อยค่ะ ชมบรรยากาศสองข้างทางนะ แล้วก็มีบางจุดที่เป็นจุดชมวิวนะคะ เราก็จะจอดแวะ แล้วก็ถ่ายคลิปถ่ายรูปกันที่จุดชมวิว แต่ว่าพี่อ้อก็จะเอาไว้อีกคลิปหนึ่งนะคะ คลิปนี้ก็จะเป็นการชมบรรยากาศสองข้างทาง คือเราก็จะขับรถเลาะไปเรื่อยๆค่ะ บนถนนบนภูทับเบิกนะคะ ที่นี่ชาวมงก็จะเอาสินค้าที่เป็นสินค้าทางการเกษตรนะคะ บางอย่างก็ปลูกเองในพื้นที่ บางอย่างก็รับมาจากที่อื่น นำมาขายให้นักท่องเที่ยว แล้วก็สามารถที่จะจอดรถซื้อได้ตามอัธยาศัยเลยค่ะ